ก็สวัสดีนะครับอยู่กับลุงชาติมีดีมาอวดนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับว่าสิ่งที่ลุงชาติเนี่ยจะทำเนรมิตที่นี่นะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็เดินตามรอยศาสตร์พระราชาว่าเราจะทำอย่างไรเดี๋ยวติดตามดูกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็คือผลผลิตของสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับกับกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับก็สูงกว่าลุงชาตินิดเดียวก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับว่าวันนี้ลุงชาติจะทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนนะครับพื้นที่ของสวนนันทวุฒิฟาร์มเนี่ยให้เข้าสู่นะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับของชุมชนตำบลหน้าถ้ำนั่นเองน้ำว้าเตี้ยนะครับจะสังเกตว่าสูงกว่าลุงชาตินิดเดียวเองก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้คือคันนาทองคำนะครับที่เราปรับเปลี่ยนเป็นทุกนะครับตารางเมตรนะครับของเราเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์นะครับสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้ลงพืชกระท่อมไปด้วยนะครับ ก็ยังมีพื้นที่นะครับด้านหน้าของลุงชาติวันนี้เราจะตัดนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะลงฝรั่งของเราต่อนะครับฝรั่งของเราตอนนี้ก็จะมีทั้งนะครับเรื่องของชมพู่นะครับทับทิมจันทร์ชมพู่ของพันธุ์อินโดนีเซียแล้วก็ยักษ์ไต้หวันนะครับก็จะมีพันธุ์ชมพู่ต่างๆนะครับ ข้างหน้าของลุงชาตินะครับก็จะเป็นนะครับบ่อกบนะครับตอนแรกเราจะทำนาข้าวตอนนี้เราจะปรับเปลี่ยนเป็นนาข้าวกับบ่อกบด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นปรับปรุงนะครับแล้วก็เตรียมในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วยนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนะครับก็คือกองหญ้าหรือเศษหญ้านะครับเราทำเรื่องของการตัดหญ้าแล้วนะครับหลังจากที่เราปล่อยรกร้างนะครับแล้วก็ใช้เศษหญ้าเนี้ยมาห่มดินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุอาหารลงไปในดินนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นท่านขอบขอบบ่อนะครับนั่นคือศาสตร์พระราชาที่เราลงแฝกไว้นะครับเพื่อป้องกันดินพังทลายนะครับแล้วก็การชะล้างหน้าดินลงไปในบ่อด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะลุยงานด้านนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับเพื่อปรับนะครับเป็น พื้นดินหรือ เขาเรียกว่าคันนาทองคำนั่นเองนะครับใครมาสวนนันทวุฒิฟาร์มของเรานะฮะก็จะติดกับริมเขานะครับถ้าลุงชาติดูจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเห็นทะเลหมอกนะครับทุกเช้า อันนี้จะเป็นบ่อน้ำหรือสระน้ำใหญ่นะครับที่เราขุดไว้ลึกมากนะครับเพื่อสำรองน้ำไว้หน้าแล้งนะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเต็มละ นี่คือผลผลิตนะครับที่เราลงไว้เมื่อวานนะครับก็เริ่มจะเห็นผลแล้วนะครับกับ กระท่อมนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของเราด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนของฝรั่งที่เราลงไปแล้วนะครับก็จะมีพันธุ์กิมจูนะครับมีฝรั่งพันธุ์แตงโมแล้วก็หงเป่าซื้อนะครับที่ลุงชาติลงไปหลังจากที่เราตัดหญ้านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองดูผลผลิตว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้กินนะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับของสวนนันทวุฒิฟาร์มนะฮะวันนี้เราเด็ดสดๆนะครับจากต้นมาเลยนะครับว่าความอร่อยนะครับมันจะกรอบมันจะหวานขนาดไหนนะครับที่นี่เราปลอดสารเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ ที่นี่นะครับเราหยิบผลไม้แล้วก็ทานได้เลยเพราะที่นี่เรามั่นใจว่าเราปลอดสารจริงๆร้อยเราก็จะมาดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับของอ่าสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับ เราก็ยังคงรักษานะครับในเรื่องของพันไม้พื้นเมืองก็คือต้นว่าเดิมอยู่นะฮะแล้วก็ยังมีนะครับผลผลิตอื่นๆม่วงหาวมะนาวโหนะฮะแล้วก็เราจะทำน้ำนะครับเพื่อจะตอบรับแล้วก็ต้อนรับนะฮะกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับ นี่คือบรรยากาศความอุดมสมบูรณ์นะฮะ ท่านจะเห็นว่าต้นกล้วยของลุงชาติเนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับหนึ่งคนโอบเลยทีเดียวนะครับกับความอุดมสมบูรณ์นะครับของกล้วยหินที่ตำบลหน้าถ้ำเรา ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ลงต้นหมากนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับแล้วก็สิ่งที่เราลงเนี่ยเรามองเห็นถึงแนวกันลมนะครับแล้วก็แนวป้องกันสารเคมีเพราะว่าสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนต่อนะครับในสวนนันทวุฒิฟาร์มก็คือเกษตรนะครับอินทรีย์นั่นเองหรือผลผลิตอินทรีย์ของเรานะครับตอนนี้เราก็เริ่มนะครับลงนะครับเพื่อจะเป็นแนวนะครับในการที่จะปลูกเป็นแนวกันลมแล้วก็ยังเป็นแนวป้องกันในเรื่องของสารเคมีเพื่อปรับเปลี่ยนเป็นนะครับเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นพืชผักอีกตัวหนึ่งนะฮะที่สร้างผลผลิตนะครับแล้วก็สร้างรายได้นะครับให้กับสวนนันทวุฒิฟาร์มในแต่ละวันนี่คือค่ากับข้าวของสวนนันทวุฒิฟาร์มของเรานะฮะตอนนี้ค่าเราถัวเฉลี่ยแล้วนะครับยอดนะฮะของชะอมเนี่ยตีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่ายอดละแปดสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทเลยทีเดียวนะครับกับรายได้งามๆนะครับของสวนนันทวุฒิฟาร์มยามเช้านะครับที่เราเก็บนะครับ ท่านก็จะสังเกตว่าที่นี่เราก็ยังเป็นนะครับผักปลอดสารอยู่นะครับก็จะมีพวกของแมลงนะครับแล้วก็สิ่งที่เข้ามารบกวนเรานะครับ ตรงนี้ลุงชาติจะปลูกไว้ประมาณยี่สิบกอนะครับยี่สิบกอนะครับก็จะได้ผลผลิตนะครับในแต่ละวันนะครับหนึ่งต้นก็จะมีประมาณเกือบยี่สิบยอดนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะหล่อเลี้ยงนะครับให้ยอดมีความอวบอิ่มนะครับเพื่อจะทานแล้วกรอบหวานอร่อยนะครับเป็นชะอมปลอดสารของเรานั่นเอง ผลิตผักกินยอดหรือผักใบของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับชะอมนะครับก็ตกยอดละแปดสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทเลยทีเดียวสำหรับรายได้ในทุกๆวันของสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับแล้วก็สิ่งที่ลุงชาติอยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับก็คือมะตูมแขกนะฮะก็จะเป็นยอดนะครับที่ รสชาตินะครับก็จะเหมือนกับมะกอกนะคะยอดมะกอกตูมแขกนะฮะมีความเปรี้ยวนะครับนี้เราเด็ดสดๆกันที่ต้นเลยแล้วก็ทานให้เลยนะครับ อืม ที่นี่เราปลอดสารเรากินได้ทุกอย่างนะครับในสวนนันทวุฒิฟาร์มถ้าลุงชาติบอกว่าที่นี่เนี่ยมีน้ำพริกปลาทูนะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยลุงชาติจะให้มาทานที่นี่แล้วก็เปิดที่นี่กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าที่นี่ยังมีอะไรอีกหลายหลายส่วนเลยที่ร่องสวนผักกินใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมันปูนะครับเดี๋ยวเราจะเด็ดสดๆกันเลย นะฮะแล้วก็เราก็ทานเลย อืม ที่นี่เราปลอดสารเราสามารถจะหยิบแล้วก็ทานได้เลยนะครับแค่เราสะบัดสะบัดหน่อยนะครับเพื่อป้องกันเรื่องของตัวแมลงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แล้วก็ใส่ปากแล้วก็ทานได้เลยนี่คือความอุดมสมบูรณ์นี่คือสวนที่เราน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาใส่ลงไปในพื้นที่ของเรา กับสวนนันทวุฒิฟาร์ม เป็นยังไงบ้างครับกับ การเดินชมเที่ยวสวนนันทวุฒิฟาร์มของเรานะครับกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับแนวใหม่โคกหนองนาโมเดลกับศาสตร์พระราชาในการน้อมนำลงผืนแผ่นดินของลุงชาตินั่นเองวันนี้เราลาไปก่อนกับบรรยากาศสวยๆของทุ่งนานะครับว่าลุงชาติจะไปที่ไหนต่อติดตามได้นะครับในเพจของลุงชาติมีดีมาอวดเราฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม